สวัสดีครับ วันนี้เรามีฟีเจอร์ใหม่ๆมา แนะนำและก็สอนวิธีการใช้งานฟีเจอร์ เวลาเรา ถ่ายรูป แล้วรูปจะต้องถูกเก็บไว้ในคลังรูปภาพ หรือ Google Photo การเข้าไปใช้งาน Google Photo ก็จะมีรูปภาพที่เรา ถ่ายเก็บไว้ จะถูกเก็บไว้ใน Google Photo ทั้งหมด ในการใช้งาน พอเปิดขึ้นมา Google Photo ก็จะ ขึ้น เป็นวันที่ถ่ายรูป เก็บเป็นวันนั้นๆ จะเก็บเป็น วัน ส่วนเวลาที่เราต้องการ จะ ดู รายละเอียด เป็นเดือนเดือน เพียงแค่เรา ใช้นิ้วสองนิ้ว วาดจาก มุมเฉียงจาก ซ้ายมาขวา ให้บีบนิ้วเข้าจีบนิ้วเข้าแบบนี้ ก็จะขึ้นเป็น รายเดือน ก็จะขึ้นรูปเป็นเดือนนั้นๆ ส่วนเราต้องการให้เป็นวันเหมือนเดิม เราก็ จีบนิ้วแล้วก็ทางออก พอทางออกก็จะเป็น วัน ปกติ จีบเข้า ก็จะเป็นเดือน ทางออก ก็จะเป็นรูปที่ถ่ายในวันนั้นๆ หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ให้กดติดตามและกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ